โจ
มีเพื่อนด้วยเหรอ
อ้าว
เฮ้ยโจเขาเป็นโจฮอตนะเว้ยบีบีนี่เข้าทุกวินาทีอ่ะ
เอใครเอ่ยใครเอ่ยใครเอ่ย
คนนั้นแหละ
นั่นใช่ไหม
ชื่อไปเลย
น้องแว่นน้องแว่นจะให้เรียกว่าอะไรดี ชื่อ
เรียกน้องแว่น
เด็กน้องแว่น
เรียกหนูแว่น น้องแว่น
แล้วเสาเอาไง
หญิงแว่น
เสา
เสาเอาไง ไปกดแทนนิส เต็มแล้วล่ะ
ก็ save ไป save แล้วแหละ
มั่นใจกับการกดตัวเหรอ
มันมึงต้อง
จังหวะนี้ต้องมึงแล้วล่ะ
จังหวะนี้ต้องมึงแล้ว
ขอบคุณที่เชื่อใจ
อันนี้เชื่อเลย
ตุประชด
ทำในสิ่งที่โอ้ stream เอ้ยไม่ใช่สัก TS พิมพ์ในนี้ก็ได้ครับถ้าเกิดน้องแว่นพิมพ์นะ น่าจะเป็นน้องแว่น
ก็พิมพ์ในไหนอะ
เมื่อกี้เสียง
เขาพิมพ์ใน TS เหรอ
ใช่ ใช่เลย
เล่นตัวนี้ไม่ถนัดเลยวะ ไปข้างบนเหมือนเดิมดีกว่า
ไปกันตำตำ โป้งชิบะละกา
ปึ้มปึ้ม
ดู
เลยน้องแว่นโดน
น้องแว่นได้ใจเย็นใจเย็น อย่าทำให้น้องแว่นบอบช้ำสิน้องแว่นอุตส่าห์ ได้รับเลือก
เอ้ยพี่ว่าตรงพี่มันไม่มีมอนนะใครยิงพี่วะ
โอ้โหพี่อะไรเนี่ยเป็ดไล่ฆ่ามอนหมดแล้ว
ก็ให้ไงก็ให้เป็ดฆ่าไง
อ๋อเป็ดจะได้มีบทใช่ไหม
ใช่อย่าไปฆ่ามันทำไม
ดูดิเอาเฟโด
เฟโดก็
เฟโดเท่มากเลย
ปั่นด้วยความสะใจ
ปั่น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 
อันเฟโดเป็นมิสปิน
รู้สึกว่าหมามันจะไล่กัดผม
เดี๋ยวเคลียร์ให้
ใส่เลยกดโล่แล้ว
เดี๋ยวเคลียร์ให้เดี๋ยวเคลียร์ให้ น้องแว่นก็พิมพ์
ไข่มันทีวะ
ไข่วะ
ให้เอาไปด้วยฮะว่าง
โอ้โหเฮียยิงว่ะ
เจ็ด
โอ้ยรู้สึกจะไม่ใช่น้องแว่นนะเอ้ยไม่แน่ว่ะเพราะน้องแว่นยืนอยู่เฉยๆอ่ะ
ไม่ไอไข่
จะกดเล่นทำไมเนี่ยอี
มันถามว่าลงกันกี่คน
ก็เราคุยแล้ว
คือพูดก็ได้ ต้องออกไปพิมพ์ไม่อีกเอ้ย
เฮ้ย
ก็ต้องลง7 คนซื้อ
เฮ้ยแย่อยู่
นี่มันเจ็บจุงเบย
เฮ้ยยิงเอาเฟโดอย่างเงี้ยเลยตอนเนี้ย โอ้ใจ
น้องแว่น
เว็บเท่าไหร่เว็บ3วะ
เว็บ3
4แล้วใช่ปะ
3 3 3ยังเพิ่งติ
กดปักไปแล้ว
สี่
จะเอาเลยไหม
สี่
ยัง
อย่าเพิ่ง
เอาไปเถอะ
รอสี่รอสี่
รีบจังเลยไอเวลาที่ไปอยากจะปัก
ปักเลยปักเลย
รู้ลักษณะมันจะไม่ไหว โจอย่าพึ่งลง โอ้โอเคถ้าอย่างนั้นโอเค โจปักเลย
ยุงแม่งจังวะไอ้นี่สี่ป่ะเนี่ย
อันนี้สี่ครับสี่เฮ้ยมา เรียบร้อย
ไหนวะ
ห้าแหกไปละ
ไปแล้ว
หน้าสั่นคลอนเลย
อย่าลืมกดคลิกขวากันนะจ๊ะ
เดี๋ยวรอบนี้เราจะไม่พลาดไฮแลนเดอร์ละรอบนี้เราจะไม่พลาด
ยิงตรงตูดด้วยดิเนี่ย
เวสสุดท้ายยิงคลิกขวาอย่างเดียวนะจ๊ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยมันยิงตาอย่างเดียวไม่ได้ต้องยิงซ้ายด้วย
ยิงคลิกขวาอย่างเดียวได้ก็โหดไปละ
ยิงตรงนั้นแหละอย่ายิงขาแล้วกัน
โอ้ยไม่น่าใช้เสาล็อกเลยกดผิด
ทำไมกูเจ็บตลอดทั้งที่กูอยู่ข้างหลังวะคนข้างหน้าเลือดไม่ลดเลยคนข้างหลังเลือดกระฉูด
กูก็สงสัยเหมือนกันแหละ
จะนำแท่ง
เป็นมึงคนเดียวที่สงสัย
เฮ้ยกูดูตะกั่วได้เว้ย
โจปักเสา
น่ะเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ
เย้ยเอาตากู
คลิกขวาคลิกขวา
ผมว่าผมดูตะกั่วได้แน่ๆเลย
ว่าเบนตายในไม่ช้าใช่กูป่ะ
เป็นตายล่วงล่วงแน่ล่วงแน่เป็นอยู่ไหน
เป็นหนีหนี
ผมอยู่บนข้างบนเสา
คือเบนมันอยู่ข้างบนพี่เบนมันอยู่ข้างบน
<laughs> มันเป็นอะไรก็ไม่รู้กระสุนมันล่อนขึ้นมาต้องเข้าใจด้วย
โอ้เจ็ด
คือมึงโดนอีกนัดเดียวมึงก็ต้องแล้ว
เฮ้ยหมู เซฟหมูลงไป
ไอ้เหี้ยมึงล่างอะไรมาเนี่ย มึงฟิตเหรอ
เสาติดเจ้าปักยังวะน่ะ
อืม
เหี้ยเซฟแม่งฟิตอะดูดิ
อืม
มันวิ่งขึ้นมาหิวกูหมูเลยตามขึ้นมาด้วยมาเป็นเพื่อนไงแบบมาเยี่ยมมาเยี่ยม
เหมือนเหี้ยไหม
เป็นแบบคนไข้ไงมาเยี่ยมคนไข้
หมูสกปรกจ๋า
เอาเซฟสารภาพบาปมาซะ
หมูสกปรกจ๋าอยู่ไหนจ๊ะ
ปักเลยเดี๋ยววิ่งเอง
หมูสกปรกจะไม่สกปรกจะกลายเป็น
ปักเสาฮิวไว้นะ
อยู่ข้างๆอ่ะ
หมูตายห่า
เออ
เอ้ยเรียบร้อย
รอดได้ไงเนี่ย
รับส่วนบุญด้วย
มีคนขายของฟรีแล้วซื้อดิ
ไปแย่งกันใน
ไหน
เศษเงิน
AHK HK พูดเหมือนแบบคนจะซื้อเยอะมาก
เฮ้ยนี่ไม่ใช่นี่
มาพี่
สแตมป์ไม่ใช่หรอ
พี่ผิดไปแล้วโทษ
ขายสแตมป์มึงขายสแตมป์ ใจเย็นพี่ใจเย็นอย่าได้มากขนาดนั้นก็บอก
โอ้ปักเสาคิวโอ้สุดยอดสุดยอดโอ้สดชื่น
เห็นอะไรม่วงๆไม่ได้ช่วงเนี้ย
โอ้สดชื่นจึงเบย
ทำไมเลือดพี่ตั้มมึงไม่เพิ่มเลยวะ
มันเพิ่มทีละ 5,000นะครับ
เต็มแล้ว
เนี่ยอะไรคนเลือดเยอะ
ไปเสากด 0ไปวับไปดูดกด2
องปักกับนั่งสตาร์ ไป
ไปทันละไปตรงวัวละ
เป็นไปตายกดอะไร
ดูด
ไปดูด
เรา
ไม่ไปเลย
กด 2ไปดูดกด2ไปโกเลมไฟกด10
ไปดูดีกว่า อ๋อเรามีน้องแว่นเรามีน้องแว่นเรามีน้องแว่น
ไม่ ดินไหน
กลัวเฟโดจะโดนดูดลงไป ว้า
ว่าแต่นิดอยู่เสาไหน
นิดอยู่เสาขาว
ฮะนิด
ขาวโอเค
ใช้เวทดำเสือกอยู่เสาขาว
แก่อยู่
ไม่ผิดนะไม่ผิดนะเป็น
ไอ้เฮียนี่ก็จะใกล้ตายก็ยังจะมีสะเอะสะแอะพูดออกมาอีก
รายงานด้วยเขียวเขียวก่อน
เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะ
รอฟังอันเสร็จนี้จบแล้วกันแล้วค่อยไป
เราโดดเดี่ยวอีกครั้ง
ถ้ากดตอนนี้เป็นไรปะเนี่ย
เขียวขาวนะจ๊ะ
เขียวขาวนั่นเชียวโอเคจ้ะ
รอเสร็จนี้ดีกว่ากันวันนี้
ขาวเรียบหมดแล้ว
แดงจ้า
เขียวขาวแดง
เดี๋ยวขาวแดงเชียว
เขียวขาวแดงเหรอ เขียวขาวแดงฟ้า
เดี๋ยวกดแล้วจ้ะ
โอ้บกำนันใจ
ขาวกดแล้วจ้ะ
ดึบ
แดงกดยัง
ดึบ
แดงก็แล้ว
ดึบ
ฟ้ากดฟ้ากดแล้วเงียบด้วยไอ้เหี้ย
แดงกดยังจ้ะ กดแล้วอย่างเงียบสิจ้ะแหม่
แดงไอ้ขาวกด
ไอ้ขาวกดแล้วเงียบด้วย
เงียบเลยนะ
ขาวกดมึงอย่างเงียบสิจ้ะ
ขาวกดเงียบเลยนะ
ขาวกดไปแล้ว
ไม่แล้วมึงพูดดีครับไอ้เหี้ย
มึงก็พูดดังๆสิจ้ะแหม่
เฮ้ยกูลืมไปตูปิดไมค์
ไม่ได้ยินเลยอ่ะ
มึงปิดไม
ลืม
ขาวก่อนนะจ๊ะ
ค์
ไปตูปิดไมค์
แดงไปแล้วถึงไหมน่ะ แดง
ขาวแดง
ขาวแดงนะจ๊ะขาวแดง
แป๊บนึงนะไปเปิดไมค์ก่อน
ขาวแดงเขียวจ้ะ
เอ้ยอย่ามายุ่ง
ขาวแดงเขียวน้ำเงิน เซฟ
เขียวน้ำเงินนะจ๊ะ
ขาวกดด้วย ขาวกดแล้ว
ขาวกดยัง
กดแล้ว
แดงกดแล้ว
เขียวกดแล้ว
ฟ้ากดแล้ว
เซฟมาในตัว
ได้ยินนะ
กด
ตี
ได้ยินตอนเนี้ยได้ยินยัง
แล้วรายงานกันบ้างสิจ๊ะไม่ได้ยินเลยจ้ะ
ได้ยินแต่แรกแล้ว
ได้ยินไอ้เซฟมันพูดอยู่ กูพูดทับมันเองอะ
ไปเชื่อมั่นในตัวเซฟ
คือไอ้รูปหลังไอ้รอบหลังได้ยินแต่รอบแรกไม่ได้ยิน
รอบแรกมันไม่ได้พูดปิดไมค์ไว้
รอบแรกลืมกดเปิดไมค์
อ๋อ
โอ้ย
เราเป็นคนดีจริง
เฮ้ย
ความสามารถของเซฟมันเก่งกาจที่รัก
เพื่อชาติประหยัด
ก็รู้กันเนาะ
ทำไม่ได้ถ้าไม่ใช่เซฟ
เขียวอยู่ไหนวะ
ยืนอู้ก่อน
ต้องรู้กันว่าทำไม่ได้ถ้าไม่ใช่เซฟ
ขาวก่อนนะจ๊ะขาวก่อนต่อไปเขียวแน่เลย
เอาเขียวแดงฟ้าชัวร์
ขาวเขียว
ขาวเขียว
อ่ะแล้วต่อไปก็แดงครับผมมั่นใจ
โอ้ว้าว
แบบสุดๆอ้าวฟ้าว่ะ
ขาวเขียวฟ้า ตามสเต็ปมัน
ขาวเขียวฟ้านะจ๊ะขาวเขียวฟ้า
ทำไมทำอย่างนั้นล่ะหน้าแตกเลย
ขาวเขียวฟ้าขาวกดยัง
ขาวกดแล้ว
ขาวกดยัง
เขากดแล้ว
เขียว ฟ้ากดแล้ว
เขียวกดแล้ว
แดงแดง
แดงกดแล้ว
แม่งกดแล้วเงียบ
รู้สึกแปลกๆว่ะทำไมตาเนี่ย
เซฟมันกดแล้วมันเงียบ
รู้สึกแปลกๆว่ะ พี่ไม่กล้าตีเลย
มันกด
พวกมึงปรับไปเหมือนเดิมอะเซฟ
เซฟมันกดแล้วมันเงียบมันไม่ยอมพูด
ตูพูดแล้วนะเพียงแต่ตูพูดช้าเฉย
ไม่เป็นไรหรอ
ไอ้เหี้ย
พวกมึงปรับไปเหมือนเดิมเดี๋ยว
พูดก่อนแล้วค่อยกด
ประมาณ2 วิอ่ะกดแล้วประมาณ2
ขอโทษ
วิถึงจะพูดอ่ะ
ขอโทษเชฟซะ ขอโทษเชฟซะเขาแล้วเดี๋ยวเราไม่ตั้งใจฟังกันเอง
อ๋อ
อ๋อเหรอ
ขอโทษเขาซะ
ผมรู้สึกว่าผมเจ็บเหลือเกิน
แย่อยู่
แย่อยู่
เฮ้ย
เอ้ย
ทำไมไม่เห็นตัวเอง
เจ็บเหลือเกิน
อุ้ย
ทำไมมันล้มเนี่ย
ออกลื่น
โอ้ลื่น
ลื่นไปเลย
แล้วมันล้มแบบล้มน่ากลัวมากอ่ะ
บอสลื่น
หัวแตก
ล้มพีแบบ
ลื่นแบบ
ล้มหัวแตกอ่ะเข้าใจว่ามันไม่ได้ล้มแบบหน้าคว่ำล้มหัวแตกอ่ะ
เจอท่าถุยน้ำลายใส่พื้นของน้องแว่นซาลื่นปืด
อันเปโดยิงน้ำเปิม
อะไรเอาเฟโดยิงสเปิร์ม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยงานเข้า
ว่า
นายพวกนายเป็นเหมือนเราไหมอ่ะ
ไม่เป็น
ไม่เป็น
อะไรอ่ะ
คือของเหลืองๆขึ้นอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไงอ่ะ
ของสิของจะพังไง
อ๋อ โอ้ทำไมนายมันติ๊งต้องจริงเลย
แคร์เว้ย เออ
เยอะจุงเบยอ่ะ
เฮ้ย
ต้องแก๊ง
เฮ้ย
ตัวมันไม่ดี
มากเลย
รอยารอยารอแดกยาก่อนแดกยา
เฮ้ยตัวว่าแล้วไอ้ของพังตอนตีหน้าเลยถ้ามันถึง
ออกมาเร็วเร็วเร็วธรรมก๊อตโอ้โหไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ
ของพังถึงซีนี่ฮา
เฮ้ยออกมาแล้ว
กากเลยอะตัว damage
สตันขอแดกไปแล้ว ออกไม่ออกไม่ กดธรรมก๊อตกดธรรมก๊อตสตันอีกแล้วใครอยากเก็บเก็บไปใครอยากเก็บเก็บไป
มันกระชับปองเว้ย
นี่ เลื่อนเลื่อนปุ่มโอ้โห
กดยังไงอ่ะ
MP นี่
เอามานามานามานาเราเอา
เครื่องดับแล้วโอ้โหเครื่องพัง
เอามานาวให้น้องแว่นให้น้องแว่นเขากิน
ให้เจ้าของบ้างเถอะ
น้องแว่น
เออเจ้าของยืนนิ่งเลย
ดูเจ้าของนี่ไม่เต็มอยู่คนเดียว
ยืนแว่อะไรอยู่เลยอะ
น้องแว่นนี่บอกกู
โอ้โห
ไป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 
หยิบไม่ทันเลยพวกมึงนี่เร็วจริง
ว่าแต่ตัวไหนเนี่ย
หลายการมากเกี่ยวกับกางเกง <laughs> อย่าลืมกดเท่ากับนะ
อ๋อเฮ้ย
save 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 กลับไปเสาเดิมใช่ไหม
โอ้โหช้าจังวะ
โอ้พี่ตา
คิดว่าอย่างนั้นนะ
ขึ้นเสารอเลยเหรอ โกพาดโกพาด
โอ้พลาด
เสาเดิมอยู่ไหนวะ
ไอ้เฮียกดผิด
ไอ้เหี้ยด่าเขาอีก
เดี๋ยว
เสาเดิมอยู่ไหนอะ
<laughs> ก็เสามึงอยู่เฉียงตรงกลางอ่ะ
อันตีเขาเอาไปแล้ว เสาระวับจ๋าอยู่ไหนจ๊ะ
อันไหนวะ
ไม่ปักกันเหรอจ๊ะเสาระวับ
อันนี้ปะ
อย่านะมันมีสองเสานะถ้ายังขึ้นไม่ได้
อีกขวามือขวามือ
อันนี้ปะ
ขวามือ
อันนี้ปะ อ๋อโอเค เฮ้ยจ้ะ
เออ
ขึ้นล้อแล้วขึ้นล้อแล้วมีแบบระยะไกล
เสาเก่ามึงเมื่อชาติปางก่อน
ชู ตูม เออ
เอาไปไปไปขึ้นขึ้นขึ้น
ขึ้นจะขึ้นขึ้นขึ้น
ขึ้นล้อแล้ว
โอ้โหล่วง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 
โอ้ขึ้นล้อแล้ว
มีคนไม่รู้มีคนไม่รู้เอ้ยยังตีอยู่ป่ะน่ะเฮ้ยโดโฮนิกหรือเปล่า
ห้องเออ
แล้วมันลง7 คนนี่หว่าพี่ตะ
อยู่บนเสา
แล้วเราจะปักอะไรบนเสาแล้วเอ้
พี่ตะ
มันติดสถานะอยากเห็นคนลอย
ย
มันไม่โดนมันไม่ดีด
อ่ะ
มันไม่ตอนนี้หรอกมันดีด
เอ้ยแต่มันดีทุกครั้งไง
มันโอ้ยมันไม่ดีดมันดีดตอนเหลือ 1เวเหลือ1
มันไม่ดีด
ไม่หมายถึงมันดีดปกติทุกครั้งแต่มันดีดแรงอ่ะตอนเหลือหนึ่งหลอด
มันไม่ดีดเลยเว้ย
ไม่ มันมีทีเดียว
มันมีดีดเดียว
มันมีหลายดีดไหมเหรอ
นะมันแค่ปล่อยไฟเฉยๆเว้ย
ก็ยังโดนอยู่นะ
มันปล่อย
อันนั้นเขา
นั่นแหละ
ไฟ
เรียกวงล้อ
ปล่อยไปก็เจ็บอยู่นะ
อ่าไม่เป็นไร
มาเหมียวสอง
นี่หน่อย
เอ้ยมันก็เจ็บอยู่นะ
ราตรีสวัสดิ์บ๊ายบายแล้วพรุ่งนี้เจอกันตอนเช้าๆจบ
เออ อันไหนกันได้ก็กันเลย
คือพยายามอยู่ให้นานที่สุดอะ
โอเคครับตี 5นะ
ตี 5เลยเหรอพี่ผม 7 โมงเหรอพี่ตื่น7
ตี 5ตี 5
โมงกินข้าว
เปล่าพี่ตื่นมาเยี่ยวพี่ก็ไปนอน
เก้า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 ขึ้นเราขึ้นเราขึ้นเรา
ขึ้นเสาขึ้นเสาขึ้นเสา
หลับแล้วตื่นอีกทีเป็นเที่ยงแล้วก็หลับตื่นอีกที5 โมง
ขึ้นเสาขึ้นเสาขึ้นเสา ต้อย
ติดไฟวะเนี่ย
User disconnected from your channel.
disconnect ไปแล้วเป็ดล่วง
เรียกตกใจคิดว่ากดหรือว่าคิดว่ากระโดดเลย
ตา
กระโดดไปเลยเลยทีเดียว
ชอบกระโดดเลย
ลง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 
เปิดได้ฮิวจากระยะไกล
อุ้ยโกเลมลื่นโอ้ยโดนอะไรเนี่ย
หิวพี่เองไง
โดนโกเลมพ่นไฟทะลุมิติมา
มาแล้วคอส
โอ้นั่นคือค้อนทรงธรรมแห่งพระดิน
แสนจะหนักหน่วง
โอ้ย
คอนที่แสนจะหนักหน่วง
ปิวเลยซ่า
โอ้ skill ไม่สะเทือนใจแม่งเลย เสร็จนี่เราต่อไหนครับ
บัฟ
เอาขึ้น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 
บัฟให้ก่อนไป อุ้ยปิว
วันนี้
อุ้ย
ลบบัฟก่อน
ห้อง
ขึ้นทันนะเออ
ขึ้นนะขึ้นนะขึ้นนะโอเคนะโอเคนะไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรนะอ๋อน้องเป็ดมีแค่เป็ด
แต่ติดไฟ
เป็ดล่วงไปแล้ว
มีแค่เป็ดมีแค่เป็ดอย่าตกใจอย่าตกใจ
เดี๋ยวเจ้าของเป็ดตายอ่ะ
<laughs> เลี้ยงธรรมก๊อตมาก
เอ๊ะไปไหนเลือดไปไหน
เลือดกูจะตายน้องแว่นกำลังจะล่วงน้องแว่นกำลังจะล่วง
เอ้ยเอ้ยฮิวฮิวฮิวด่วน ระบับด้วย
น้องแว่นจ๋าเสาเยอะเสาเยอะ
น้องเป็ด
หิวน้องแว่นด้วยครับ
น้องแว่นน้องแว่น
น้องแว่นน้องแว่นได้เสา
หิวแล้วหิวแล้ว
น้องแว่น
ฮิวแล้วโอ้โห
เลือด
ของแถม
ถ้าไม่มีน้องแว่นเราคงไม่มีหรอกนะ
โอ้ถ้าไม่มีน้องแว่นคงไม่มีวันนี้
เฮ้ยเบนบัฟหน่อยดิ
เราไม่มีวันนี้นะถ้ามีน้องแว่น
เออ
เฮ้ยขึ้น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 
ขึ้นจ้ะขึ้นขึ้นทุกท่านขึ้นทุกท่านขึ้น
อุ้ยเอาเฮ้ยน้องแว่นน้องแว่น
น้องแว่น
น้องแว่นทำกูช็อก
น้องแว่นย้ายเสาเฉยเลยน้องแว่นย้ายเสาด้วยปฏิกิริยาขั้นสูง
อย่าไปแคร์ดิ
โอ้โหน้องแว่น
น้องแว่นเปิด reaction รุ่นใหม่
ต่อมันเยอะเสามันเยอะ
<laughs> ย้ายเสา โทษจ้า
ต่อมันเยอะให้เขาย้ายมั่งเถอะเบื่อ
ขอโทษจ้า
ไม่เป็นไรไม่
ไม่เป็นไร
เป็น
เป็นไร
ไม่เป็นไร
ปัญหาส่วนใหญ่ที่เกิด
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เขาเบื่อ
กันเองครับไม่ต้องห่วงครับ
ให้
ต้องห่วง
เกิดกัน
เขาเบื่อ
พวกผม
บ่อยครับเกิดกันบ่อย
ไงเสามัน
ผิดกันบ่อยจะ
อย่าคิดมาก
เบื่อ
ตาย เออเราอยู่สายเดิม
ขึ้นเสาเดิมๆก็เบื่อนะ
เบื่อเสาเก่า
ดีไม่ดี
โอ้ยพวกชอบเปลี่ยนแบรนด์ใหม่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไฟไฟ
โอ้ยไฟเผาอุ้ยอุ้ยเฮีย
ไฟ เสาระบับเสาระบับอยู่ไหนเสาระบับจ้า
ปักอยู่ เอาล่วงไปแล้วเสาหายมันเผาอ่ะ
เห็นอยู่จากว่ามันเผา
โอ้ยมันดีดไฟไปแล้วนะ
เฮ้ยเสาลบบัฟมาก่อนเร็วเร็ว
เสาลบบับเสาลบบับแม่งวิ่งอีกละแม่งวิ่งอีกละ
เร็ว
ไฟเต็มหน้าไฟเต็มหน้า
กลับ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 
วิ่งว่าหาปะ
ระบับระบับ
กลับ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 เอิร์
ปางเหรอ
ลบแล้วโอเค
ธไอเฮียไอเฮีย
เฮ้ยช่างแม่งเหอะ
โอ้
เสามันเยอะเสาเยอะ
โห ไอเซฟมันขึ้นเสาผิด
ขึ้นได้ ไม่คือประเด็นไอเซฟมันขึ้นผิดด้วยล่ะ
ไอเฮียเซฟขึ้นผิด
ช่างมันช่างมันเสาเยอะ
เออใช่
เดี๋ยวตั้งใจเขาเบื่อเขาเผาเดิม
อ๋อเซฟเขาเบื่อของเดิมมึงนี่เบื่อเปลี่ยนบ่อยยังเลย
อ่ะลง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 
อารมณ์เพย์บอยแล้วต้องไงดิ
กลับ
เคบอยอะ
โอ้ย
เฮ้ย
จะวิ่งไอ้เหี้ยตอนนี้
ไปแล้วคอน
มึงวิ่งไฟหรือมึงวิ่งควายวะ
ต้องทำ
ค้อนทรงธรรมตีสุดล็อก
เหี้ย เป็นเตรียมเตรียม
ไปไฮแลนเดอร์เลย ไฮแลนเดอร์เลย
เตรียมมันเด้อเด้อเด้อ
ครับ ยัง
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เราขึ้นก่อนไหม
ทันอยู่ทันอยู่
จะหนึ่งหลอดแล้วเนี่ย
ขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อนหยุดหยุดหยุดเอ้ยมารวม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 
ขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นขึ้นถอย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 
กดแล้วนะ
กด
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูขึ้นมาแล้ว
ไปไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นขึ้น
น้องแว่นน้องแว่นน้องแว่นขึ้นเสานี้น้องแว่นขึ้นเสา
อย่านะน้องแว่นน้องแว่น
เฮ้ยน้อง
หน้าผม
น้องแว่น
แว่นชิบหาย
น้องแว่นน้องแว่นขึ้นมาแล้ว
น้องแว่น
แบน
ทัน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 
เซฟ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 ตายห่าไป
ลบแล้ว
เฮ้ย
แล้ว
เซฟ
ไม่ตะกี้มันลง
เรียบร้อยหนูหนู
โอ้ยเย้ย
ตะกี
หนูจ๋า
้
เกิดอะไรขึ้น
ก็คือตอนเบนวิ่งไปผมยืนอยู่ดีน้องแอนมายืนข้างหน้า ผมเลยโดดลงไม่ทัน
เอ้ยสมิธข้ามไปเลย
คาสมิธลงไปแล้ว
ชิวชาร์จพุ่งไปเลยจดกด jumper วิ่งทุ่มโอ้
ชิวชาติวิ่งกลับมาขึ้นเสา แล้วสมิธขึ้นเสาไปเสาหนึ่ง
คือกูแบบมั่นใจมากอะ หนูแว่นขึ้นสองขมวิ่งลงมาปุ๊บหนูแว่นอยู่ข้างหลังกูแล้วก็วิ่งไปหาไอ้เซฟ
คือเขาอยู่นี่ เขาสมิธไอ้เขาชิวชาร์จมานี่กระโดดดุ้งดิ้ง
กูเห็น เป็นแม่งฟิตว่ะ
ปึ๊บ จากนั้นน้องแว่นก็มาดิ้งดิ้งเราก็เลยโดดลงกระบอกสมิธแอกไม่ดิเราโดดลงปุ๊บแอกเลย
ข่าวอะ ไม่เป็นไรเราได้โจ๊กไปหนึ่ง
กูฟิตมาก
เป็นไม่ก็ฟิตอ่ะ
เป็นฟิตมาก
คือเป็นขึ้นเสาแล้ว1-0น้องแว่นยืนอยู่ข้างหน้า
อะไรอ๋อหนัง
ช่างมันเถอะ เราไม่เครียด
เอ้ยกลับเมืองก่อน
จุงเบย
จะลงต่อวะ
เอ๊ะไปซ่อมของก่อนไหม
ตายเถื่อน
ไม่เป็นไร
เดี๋ยว
ต้องของก่อนต้องของก่อน
ลงฟรีเลยตายเกลี้ยง
เละไปซ่อมของก่อน
ลง7 คนด้วยตีน 7 คนแต่คนยังไม่ผ่าน
น้ำตาจะไหล
น้ำตาจะไหลนี่คือไม่ใช่ไม่ผ่านเลย
หา
ตายลาวาด่าน3